แกงเห็ดมาแล้วจ้า นี่ตะหน่อยก้อย ปลาดุกใส่ผักม่วงพี่น้อง ส้มผักมากินข้าวนำกันครับ อ๋อถอนเถอะวะ ไปย่างเข้าไป
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ย่างเข้าไปลูก
มาหาแม่มา
ขา ขาออกแล้วลูกเร็ว
ขาวละมา
ขาออกเร็ว
นี่มาหาแม่
ให้เย่ย่างไปเร็ว ออกเร็วลูกเร็ว
นี่มาหาแม่มา
เย่ย่างไป
มาจ้าพี่น้องกินข้าวนำกัน มื้อนี้แกงเห็ดเฟือง ตาน้อยก้อยปลาดุกใส่บักม่วง
นอน นอน
เลาว่าบักม่วงบ่ส้ม กิน
เอาสิตกดิ โอ้ยเอาลิปสติกมาใส่อีก ปื๊ดทางามเถอะวะ
พอแล้ว
นั่น นั่น
ทางามเถอะวะ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ทาลิปสติกงามเถอะวะ โอ้เก่งเก่ง โอ้อีหล่าที่เป็น นางงามบ่ เอ้ยนางงามเด็กหญิงนสแพทองทาน <laughs> แพทองทานส่งเข้าประกวดเอ้ยไม่ใช่ นางสาวสงกรานต์นสแพทองทานอู้หูทำปากจูด้วยค่ะ ตายืนขึ้นดิ ใส่กางเกงอยู่แล้วพี่น้อง
ทุจ้าได้ไหมทุจ้า
ชุดจ้าสวยๆ
จ้าสวยๆ
นางงามต้อง
มาไม่อยาก
มามิยา
จ้าจ้าก่อน
เฉย
สวยอะละ
ฉวย หนูฉวยไหมคะ ฮ้อน ฮ้อน
ซ่อน
ช้อน
ชน
ช้อนเอานี่ช้อน ช้อน
พอแล้วพอแล้วมาเอาไว้ก่อนกินเขาก่อน
โอ้ย ไปใช้ สิไปใช้ แค่ทองท่าน
แค่ต้องทานฉีดดื้อ
ไป เมื่ออีกแล้วลิปสติกอะ มาพี่น้องคอยสวัสดีสวัสดีด้วยครับ คำเขาค่าเลย โอ้ย บักม่วงมาสม สมงัวสมงัว นี่ฮอนี่แกมือขึ้น พอดีแพ้ว่า เพิ่นกิน สลัดน่ะนะ เอา นี่ เอา มา ห่อละ25 บาท พี่น้องถามว่า ห่อละบาท ไปถามเขาเจ้าแล้ว ว่าเขาเจ้าส่งได้เท่าไหร่ สมหัวใบใส่ใบตอง กัดบักพริกใส่มัน นี่เป็นเนื้อแซ่บๆ
โอ้ย จักสิพลิกไปไสแหน่
9 บาทพอดีพอดีกินแหละพี่น้องด้วย25 บาท
คันสิเอาห่อละ10มาก็น้อยโพดเนาะ ห่อนี้แหละพอดี พอกินอยู่เดะ
สั่งได้ทางได้ พอกิน เนื้อหมูแข็งเลย มีแต่เนื้อแซ่บๆ โหระพานะกินกับลาบปลาดุก
โหระพางามเนาะ
อากาศครึ้มอยู่แต่ว่าเอา ครับ ครับ
พอแล้ว
ไอ้ มา
อืม อย่าไปเขียนกระติบข้าว
นานลางคนก็เจ้าครับโว้ย ตกใจ
ตกใจเมีย
เอายังละวะปิดหัว
ตอนนอนยามมื้อกันยามมื้อคืนเลยสิแล่นหนีข้อย
เอากินข้าวลูก ให้พจมานกินน้ำเนี่ย
มา
พจมาน พจมาน หนังเรื่องอย่างวะ
เป็นหนังเรื่องพันธุ์ทรายทอง
อ๋อ ดังเลยเนาะ เขาเจ้าคือบอมาแสดงอีกวะ ตอนนักกี้สอนล่ามบ่กับกบสุวรรณันท์บ่ แม่นบ่ บ่แม่นสอนล่ามบ่ กบสุวรรณันท์กับผู้ใด สอนไส้ท่องแม่นข้อยจำบ่ได้วะ ลง
มิวลลิตา บ่แม่น
ติ
ข้อยเบิ่งแต่ยุคใดบุซั้น
มันเขาเจ้าเอามารีรันสายโอ้ยเขาเจ้าเอามาแสดงหลายเที่ยเด้ เนาะ บ้านทรายทอง นาง เดี๋ยวแม่กินข้าวกัน
เออเดี๋ยวแม่ไปนั่ง
โอ้ย มาพี่มาพี่เอามาพี่
เดี๋ยวแม่ไปนั่งนำ
ก็ได้หลายแล้ว
ได้หลายเด้อ
เอามาพี่เร็ว คิดก่อน จำบ่ได้ โอ้ยสมปลาน้อยวะ โอ้สมปลาน้อย
ส้มปลาลูกคอก
ดังดัง อีกก็จะ